สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปวันที่ 5 พฤษภา เราโดนลิขสิทธิ์ไหม ไปปิดเสียงก่อนแป๊บนึง คนปิดเสียงแล้ว เราหยิบโทรศัพท์แม่ไม่ได้แล้ว ตอนนี้นะคะ นี่ เห็นไหม วิถีเน็ตไอดอลว่ะ 5 ทุ่ม 50 แล้ว ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 นะคะ 5 พฤษภาคม 2565 ซึ่งหลังจากเที่ยงคืนวันที่ 6 พฤษภาคม ซึ่งมันเป็นวันเกิดแม่เราเองนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการเซอร์ไพรส์แม่เรานั่นเอง แต่ว่าเกมอะค่ะทุกคน เราเซอร์ไพรส์แม่ไม่สำเร็จ แต่ตอนนี้แม่หลับอยู่นะคะ ซึ่งแม่จะไม่รู้ว่าเราจะทำการปลุกแม่นั่นเอง ซึ่งปีนี้นะคะ เรายังไม่มีอะไรให้แม่เพราะว่าไม่มีตังค์เลย ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อจากนี้ก็คือ เอาเค้กออกมาค่ะ ไป จะให้ดูสภาพที่หลบเค้กแม่ เห็นไหม เนี่ย คือเราแอบเค้กแม่ แอบเค้กแม่ไว้ตรงนี้ แต่แม่มาเปิดดู ซึ่งโป๊ะเชะโอเค เราจะทำการเอาเค้กออกมาก่อน ซึ่งเราจะตั้งกล้องไว้ตรงไหนดีอะให้มันเห็น ให้มันเห็นหน่อย คน มันเสียงดังแล้วแม่จะตื่นชิบหายแล้วเห็นปะเมื่อกี้เสียงดัง แล้วแม่จะตื่นเก็บเค้กกันนะแล้ววางตรงนี้นี่คือสภาพเค้กของเรา เอานะอย่าตกอย่าตก นะคะ เรากำลัง ทำการตกแต่งเค้ก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทำการ หายไปไหนวะ หายไปไหนอะ ทุกคนคงไม่เห็น ตอนนี้ก็คือเราทำการแต่งเค้กเสร็จแล้ว เราจะเอาไปให้แม่แล้วตบมือ เกือบไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะแม่หงุดหงิด แต่เราจะไม่ทำการยอมแพ้เพราะฉะนั้นจุดเทียนแป๊บนึง
Happy birthday to you.
แต่ทุกคนรู้อะไรไหมก่อน ประเด็นก็คือ โคตรหดหู่เลยแม่หลับอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
แล้วคือนี่ก็ ร้องไม่หยุด แม่ก็ไม่ตื่นสักที
Happy birthday to you. แม่
เดจาวูอีกแล้วค่ะทุกคน แม่ไม่ตื่น
Happy birthday to you. แม่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. ตื่นมาเป่าเทียนก่อนเถอะ
ไม่หรอ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สภาพแม่ เนี่ยแม่ออกกล้องไม่ได้ตอนนี้ นี่นะคะทุกคน แม่รู้ไหมก็หนูจะเซอร์ไพรส์ไม่ได้ แม่ก็ตื่นนู่นนี่นั่น คนแล้วก็ทำการเซอร์ไพรส์แม่สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้การซ่อนเค้กมันจะไม่ เซอร์ไพรส์ก็ตามนะคะ ซึ่งตอนนี้แม่ก็หลับไปที่เรียบร้อยแล้ว